ยืนยันวันเปิดตัว Moto X30 Pro และ Motorola Razr 2022 วันที่ 2 สิงหาคมนี้ ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 ที่ผ่านมามีข่าวลือของสมาร์ทโฟน Motorola ที่มี codename ว่า Frontier ล่าสุดก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเปิดตัวในชื่อ Moto X30 Pro หรือ Motorola Edge 30 Ultra ในตลาดโลก ล่าสุด Motorola ประเทศจีน ก็ได้ยืนยันการเปิดตัวของ Moto X30 Pro ในจีนแล้วครับ เป็นวันที่ 2 สิงหาคมนี้ พร้อมกับสมาร์ทโฟนจอพับได้อย่าง Motorola Razr 2022 อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟน Motorola X30 Pro และ Razr 2022 จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Plus Gen 1 ทั้ง 2 รุ่นเลยครับ พร้อมด้วย MIUI 4.0 ที่ปรับปรุงให้มีความ smooth ยิ่งขึ้น และเพิ่มตัวเลือกในการปรับแต่ง จากนี้ยังรองรับการเปิดหลายหน้าจอ เมาส์ภายนอก และอื่นๆอีกมากมายครับ มีรายงานล่าสุดของ Moto X30 Pro ใช้หน้าจอ POLED ขนาด 6.73 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีค่า refresh rate สูงสุด 144 Hz ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ที่ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 ที่ 256 GB ให้กล้องหลังความละเอียด 200 ล้านพิกเซลรุ่นแรกของวงการ พร้อมกล้องเสริม Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กับเลนส์ telephoto ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 60 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 125 วัตต์ สำหรับสมาร์ทโฟนจอพับได้ Motorola Razr 2022 คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ POLED พับได้ขนาด 6.7 นิ้ว รองรับค่า refresh rate 120 Hz ให้กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล และชุดกล้องหลังคู่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กับ 13 ล้านพิกเซล Ultra Wide พร้อมด้วยจอ OLED ขนาด 3 นิ้วบนฝาพับ ภายในมาพร้อมกับหน่วยความจำ RAM LPDDR5 ที่ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 ที่ 512 GB ให้แบตเตอรี่มาที่ 2,800 มิลลิแอมป์และเซ็นเซอร์สแกนมือที่ด้านข้างของตัวเครื่องอีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ